เฮ้ยเอาเอากุญแจไว้หลังกุญแจไว้หลัง กุญแจไว้หลังเอากุญแจ อยู่ไปเฉยก่อน ไว้ไปเฉยก่อนเลย เอากุญแจไว้หลัง
เฮ้ย
แกะแกะ
เฮ้ย แล้วผมรู้จักเขาอีกครับ
อะไรนะ รู้ยังรู้ไว้ที่ไหนรู้ยัง อ่ะกูให้โอกาสหนึ่งมึงจะมึงจะบอกดีๆหรือมึงจะเอาอีก
อืม อืม
อ่ะ
ผมไม่รู้ที่เขานะ
อะไรนะ
อืม อืม
กูให้โอกาสมึง
อืมเออ
ไม่รู้ใช่ไหม จะรู้หรือไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะมึงเอาไปไว้ที่ไหนมึงบอกกูดีๆ
อืม
มึงเอาไปไว้ที่ไหน
อืม
นะบอกกู มึงจะบอกให้กูมึงไว้ไหน นะมึงกูคุยกับมึงดีๆแล้วมึงพูดไม่รู้เรื่อง อ๋อจะบอกดีๆป่ะ เรารถทำอะไรมันไม่มีถังถังที่เป็น ถังมันอยู่แล้วจับเดียวมันติดที่คอไปเลยครับเข้าไปในนี้หมด ยัง ยังไม่ได้อะไรเลยยัง ไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวทำของจริงกูจะบอก เอามึงกูให้โอกาสครั้งสุดท้าย มึงจะบอกกูดีๆหรือจะไม่บอก อ่ะของอยู่ที่ไหน กูถามมึงว่าของอยู่ที่ไหน โอเค